รู้หรือไม่ดอกดาเลียคือดอกไม้อะไร ดอกดาเลียหรือว่าดอกรักเร่เป็นดอกไม้ที่งดงามและมีชื่อเสียงไปทั่วโลก มีถิ่นกำเนิดในแถบภูเขาสูงของประเทศเม็กซิโก อเมริกากลางและโคลอมเบีย และยังได้รับการยกย่องให้เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศเม็กซิโกอีกด้วยครับ ดอกดาเลียเป็นดอกไม้ที่มีหลากหลายสายพันธุ์ทำให้มีรูปทรงดอก สีสันและขนาดที่แตกต่างกันออกไป ตั้งแต่ดอกขนาดเล็กไปจนถึงดอกขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางได้ถึง ยี่สิบห้า เซนติเมตร โดยดอกดาเลียเป็นดอกไม้ที่มีกลีบดอกตั้งแต่ชั้นเดียวไปจนถึงซ้อนกันหลายชั้น มีทั้งพันธุ์ที่กลีบดอกม้วนแหลม หรือพันธุ์ที่ป้อมกลม และพันธุ์ที่มีรูปทรงคล้ายดอกบัว โดยดอกดาเลียเป็นดอกไม้ที่มีหลากหลายสีสันมาก โดยบางสายพันธุ์ยังสามารถมีสองสีในดอกเดียวกันได้ด้วย นอกจากนี้ดอกดาเลียยังมีก้านดอกที่ยาวและแข็งแรง ทำให้ดอกดาเลียเป็นที่นิยมในการนำมาปลูกเป็นไม้ตัดดอก เพื่อใช้ประดับตกแต่งในแจกัน หรือจัดช่อดอกไม้ครับ โดยดอกดาเลียถูกค้นพบและนำจากเม็กซิโก ไปยังทวีปยุโรปในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยชื่อดาเลียตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่แอนเดอร์ส ดาน นักพฤกษศาสตร์ชาวสวีเดน จากนั้นเป็นต้นมาดอกดาเลียก็ได้รับความนิยมและถูกนำไปพัฒนาสายพันธุ์อย่างกว้างขวาง จนแพร่หลายไปทั่วโลกครับ ส่วนในประเทศไทยดอกดาเลียหรือดอกรักเร่อาจจะไม่เป็นที่นิยมปลูกกันเท่าไหร่ เพราะชื่อในภาษาไทยว่ารักเร่ ซึ่งบางคนตีความว่าหมายถึงความรักที่ไม่หยุดนิ่ง หรือเปลี่ยนแปลงง่าย ซึ่งอาจได้เป็นมงคลตามความเชื่อส่วนบุคคล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น บางคนก็ไม่ได้สนใจในความหมายนี้ หรือเปลี่ยนเป็นเรียกดอกดาเลียที่ทับศัพท์แทนเพื่อเลี่ยงความหมายนี้ครับ